อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะครับใน บี ที Channel ของเรานะครับวันนี้ฟุตบอลวันเสาร์นะฮะอ่ะกลับสวัสดีทุกๆครับวันนี้อยู่หน้าจอคอมพอดี นะครับอ่ะ สวัสดีพี่ แหยงร็อกเก้าสิบนะฮะมั่นใจปารีสจะเสียประตูเพราะเสียประตูตรงนั้นก็เสียจริงๆนะครับเมื่อคืนเมสซี่ก็เล่นครึ่งเดียวแล้วก็เจ็บด้วยนะฮะ พี่ปัทมาสวัสดีคุณป๊อปวันนี้สปอร์ตคอร์เนอร์ใส่เสื้อเลสเตอร์สวยทั้งสองท่านขอบคุณมากครับวันนี้ถ่ายเลสเตอร์นะครับพี่หญิงเรสวัสดีครับแล้วก็พี่เดชนะสวัสดีทุกท่านเลยเมื่อวานให้คำทำนายไปเปเชผมให้ สองศูนย์ แต่ว่ามัน สองหนึ่ง นะครับแต่ว่าทาง เอ่อฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเป๊ะๆเลยผมให้ออสเตรเลียชนะทางฝั่งของอินโดนีเซียไม่เกินหนึ่งประตูแล้วก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับก็ถูกไปนะฮะอ่ะมาวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลลงสนามนะครับเจอไบรตันแล้วก็แมนซิตี้เอ๊ะเดี๋ยวผมขอดูแมนซิตี้เจอใคร แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนซิตี้โอ้โหเจอคริสตัลพาเลซของ ปาทริกเวียร่าอื้อหือนะไปคู่นี้ก่อนเลยนะครับสามทุ่มตรงครับวันนี้ทีมใหญ่จะลงสนามกันครบเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องมีเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เล่นกันให้หมดนะครับอังคารพุธเตะ ยู ซี แอล อีกเพราะฉะนั้นวันนี้แมนซิตี้เจอปาทริกเวียร่าครับโหไม่รอดแน่นอนเวียร่าแพ้บอลเร็วๆแบบนี้นะครับเต็มที่แล้วกับอาร์เซนอลตอนที่เจอแล้วเสมอวันนี้โดนแมนซิตี้ถล่ม สามศูนย์ ครับชัวร์ป้าบนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลครับเจอกับไบรตัน ไบรตันหนักสองเกมแล้วนะเพิ่งเจอซิตี้มาแล้วแพ้ สี่หนึ่ง วันนี้ผมว่าก็คงจะรับและสวนกลับแต่ว่าลิเวอร์พูลจะชนะได้ครับด้วยความมั่นใจที่ถล่มแมนยูมาสองนัดในลีกยิงสิบลูกนะครับผมให้ลิเวอร์พูลชนะไบรตัน สองศูนย์ ครับแล้วก็แมนซิตี้ชนะทางฝั่งของ เอ่อ คริสตัลพาเลซสามประตูต่อศูนย์นะครับสองคู่วันนี้บาเยิร์นมิวนิกออกไปเยือนอูนิโอนเบอร์ลินบาเยิร์นเพิ่งจะพ่ายแพ้เมืองเช่นกลัดบัคมาในบอลถ้วย ห้าศูนย์ โหนี่กดดันแน่นอนนะครับแล้วไปเยือนอูนิโอนเบอร์ลินไม่ใช่งานง่ายนะครับ แต่ก็อีกแหละบาเยิร์นก็จะมี การ comeback ที่มัน ได้ตลอดนะครับ คู่นี้ดูยากเหมือนกันนะ อาจจะมีทั้ง สองศูนย์ หรือ หนึ่งศูนย์ นะครับบาเยิร์นชนะครับแต่ว่าจะเละหรือเปล่าอันนี้นี่ไม่แน่ใจจริงๆนะครับอาจจะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ เนี่ยบุนเดสลีกาเมื่อคืนนี้ผมก็ให้ถูก สองศูนย์ ไปด้วยนะ อ่ะเอาไปที่ลูกที่สองมาครึ่งหลังแล้วนะครับท้ายเกมเพราะฉะนั้นสามคู่วันนี้แมนซิตี้ถล่มพาเลซ ลิเวอร์พูลชนะไบรตัน สองศูนย์ และบาเยิร์นได้ สองศูนย์ แต่ สองศูนย์ นาทีท้ายๆเลยครับจัดไปสามคู่วันนี้ บี ที Channel ของเรานะครับอ่ะแล้วก็ขออนุญาตวันนี้วันหยุดแนะนำนิดนึงนั่นอยู่หน้าจอคอมพอดีนะฮะ ใครที่ เอ่อดู TikTok นะครับเราไม่มี TikTok ของผมนะฮะสามารถเข้าไปดูกันได้ตอนนี้แสน sub แล้วนะครับ เข้ามาใน Google นะครับแล้วก็ search หาแบบนี้ฮะ พี โอ พี นะครับ ไปไหน เดี๋ยวไปที่ Google ก่อนสิ Google อ่าขออนุญาต บนหมดนะ พี โอ พี นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู อี อาร์ เอ ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับอ่าเนี่ยอ๋อมีป๊อปวีระพล TikTok มันขึ้นป่าวะ ขึ้นไหม ไม่น่าจะขึ้นนะ เอ่อเนี่ยป๊อปวีระพล TikTok ไม่ขึ้นนะมันต้องเป็น P O P W E R A P O L แบบเนี้ยแบบไม่เว้นวรรคอ่ะ ขึ้นแน่นอน นะ อ่าแบบนี้ นะครับ ขึ้นไหม Twitter เฮ้ยมันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันเว้ย เอายังไงดีอ่านั้นลองเข้าไปที่ TikTok ดู นะครับแล้วก็ลอง search หา P O P W E R A P O L อันนี้ขึ้นแน่นอน อ่านี่มาแล้วนะครับนี่นะฮะใครอยากดูก็ไปดูกันได้เลย นะครับเพิ่งลงคลิปใหม่ไปแชร์เข้าลงเติมแมนอยู่ฝากเอาไว้ด้วย วันนี้เจอกันหกโมงเย็นผมบรรยายคู่อาร์เซนอลกับ เลสเตอร์พอดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับสวัสดีครับ